อยู่ดีๆ TPMS ก็เตือนว่า ล้อหลังข้างซ้ายลมอ่อนผิดปกตินะครับ
มาดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ เจอแล้วครับ ตะปูนะครับ
สรุปก็คือถอดออกมาแล้วก็มา steam ตะปูครับตะปูเต็มๆเลย นี่เลย ดูท่าทางแล้วมันไม่ได้เพิ่งโดนเมื่อคืนแน่เลย มันน่าจะ 2-3 วันแล้ว แล้วมันค่อยๆซึมออก เพราะว่าตะปูมันเริ่มมีรอยสึกแล้ว มีตัวช่วยเตือนแต่เนิ่นๆก็ ไม่ต้องจ่ายหนักมาก
เดี๋ยวเรามาดูแรงดันที่หน้าจอกันดีกว่าครับ ออกมาเป็นไง
แรงดัน ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้อัปเดตแล้ว โอเค